แล้วปลาลุงเลย เป็นไข้เมื่อวานนี่เนาะพาไปหาหมอ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นอยากไอพี่น้องเลยเนาะไอเบิดคืนแม่ก็บ่ได้รับบ่ได้นอน โทรพ่อเพิ่นมาแต่พะลานพี่น้องเมื่อวานนี่เนาะ ได้นะ
จำตามหู
แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
ข้าวปลาไม่เผ็ดเลย
ฮะ
อยากกินข้าวปลา
เพราะอัน
นั่นนะแม่
ใส่ใส่
พ่อตำขายได้อยู่เอ้ย
พอแต่ไม่ค่ะอันคนจะแบบใส่หอยหนัง
แม่นบ่
ใส่หอย
หอยน้ำแซ่บบ่
ใส่หอยน้ำแซ่บ
หัวมันอะไรจะอยากหัวบอก เออ
หน้าแรกก็เด้อสิตำขายมันเป็นลูกค้าประจำให้เด้อ
เออว่าได้ได้นะ
แนวขายตัวได้
อืม
เอาไปลูกมือ
ไอกับไข้แน่แล้วเมื่อคืนนี้ไอไอเมื่อคืนนี้ มารับไปนอน ตื่นทุกสองนาที
ไอ้เดี๋ยวบ่ได้ไข่ บ่ได้ไข่คืนนี่
ตื่นทุกสองนาทีนี่นะ
ย่างที่ห้องย่างบ่ได้ไข่
กำลังสินอนเชื่อยไปน้ำเพิ่นนะกะเอาอีกแล้วแอะอีกแล้วจังหน่อยนะ เตอพี่น้องเลยเนาะตำมาคุ้งซ้ำคำ เตอ
คำนี้สิ
ยังบ่เมื่ออยู่คำมืดแล้วก็ได้
ทำก่อน
ตำคุ้งรอบแรงพี่น้องเนาะกินกับข้าว กำลังว่าสิไปทอดปลา ปลามาแต่เฮือนปลาเตอเมื่อกี้นี่
มัน
ใช่ลูก
ไปจำนั่นเดียวนั่นเธอเธอทอดเดียวสั่งสิ
เออเมื่อกี้ว่าปลาเตอเพิ่นทอดเฮือนเพิ่นผู้เด้
จำได้ป่ะ อ้าวกลุ่มอยู่คนไหนไปไหม
แล้วผัดว่า
สบายดี
ตำมะฮุ่งจนแล้วพี่น้องเนาะ
สบายดีป้าดุง
ยังบ่ได้ทอดปลา
น่ะน้ำห้อนจ้า
หายสบายดีแล้วลูก
เอาจ้าก่อน
ทุจ้า
จ้า จ้าจ้าจ้า
ทุจ้าลูก
จ้า
เป็นได้ไข่นะ
อยากกินไหมเนี่ย
โอ้ยกินตำมะฮุ่งมามามาทอดปลาก่อนฉันทอดปลากับตำมะฮุ่งพี่น้องนะผู้น้ำมันควันกลุ่มๆเลย วาย
เดี๋ยวทุกได้
อืมไฟแห้งโพดคนเดียวเนาะ ออกกัน ปรุงกันย่านั้นว่า มันใหม่เพราะว่าปลาแห้ง เสะเบิ้ง เสะ มาก็อู้วนเวียนอยู่นี่เนาะ เอาพี่น้องเลยเนาะกลับทักทายสบายดีเด้อเนาะสบายดีตอนค่ำๆพี่น้องเลย เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อยู่เฮือนป้าเนาะมาท่านได้ขึ้นเมื่อวันนี้โอ้ยยังทอดเป็นซีเลยจังไหนจะเอาขึ้น ไฟแห้งโพดอย่างมันใหม่ ปลาเค็งปลาข้อน้อยพี่น้องเนาะทางป้าเพิ่นตากไว้ก็ยังบ่แห้งใช่ไหมนะ หากก็มีแดดแน่เมื่อนี้พี่น้องเลย ผ่านมากับฝนตกเบิดมือเบิดคืน ทางเปื้อนทางเปื้อน มีแดดแน่ก็ หาซักผ้าซักแพรพี่น้องเลยเนาะ ปูปลาก็ออกมาตากเด้อบัดนี้เนาะมันจังบ่มีเน่า <laughs> นี่แต่เอ้าติดถุงขาดบ่เนี่ย โอ้ยเจอถุงขาดอยู่ เกี่ยเพิ่นทอดแล้วฉันดอกก็เลยตำมาหุ้ง อะไรยังไม่ได้ตำยังไม่ได้ทอดเสะเสะ มาทอดปลาหลังตำหุ้งกระค่ายเครื่องแล้วอันนี้ พอกันลูกพอกัน จังไหนพาเพิ่นเมื่ออาบน้ำปลาลุงเลยเนาะ กินข้าวก่อน ให้อย่างเด้ <laughs> ไข้แน่แล้วป้าลุงเลย เป็นไข้เมื่อวานนี่เนาะพาไปหาหมอ แต่ว่าเมื่อคืนนี้เพิ่นอยากไอพี่น้องเลยเนาะไอเบิดคืนแม่ก็บ่ได้รับบ่ได้นอน โทรพ่อเพิ่นมาแต่พะลานพี่น้องเมื่อวานนี้เนาะ เมื่อวานนี้เพิ่นขึ้นไปพะลาน ว่ามาแต่ส่งลูกจากโรงพยาบาล แต่เพิ่นว่ามีงานอยู่พะลานเพิ่นว่าเนาะก็เลยว่าสิไป เพิ่นได้รับมอบหมายอีสังแหละไป มอบเงินให้น้องนั่นบ่ ทางพะลานที่แหละ ก็เลยไปเมื่อวานเนาะคิดว่าลูกไข้แน่แต่เพิ่นว่า พอคำคำมาหลดน้องเตอเพิ่นให้ เลยโทรเพิ่นกลับมาซะพี่น้องเลย <laughs> เฮ้ยเลย น้ำมันหน่อยโพด
เบิดเลยติ
อืม
มันเบิดบ่เอาไว้เลย
ยังน้อยหนึ่งอ่ะ อีกหน่อย พอบ่
พอแล้วบ่ต้องเฮ็ดใหม่เฮ็ดยาก
บ่เฮ็ดอันนั่นหลายเนาะ คือว่าได้ปลาบ่ได้แห้งปะทำปลาแห้งยังว่าคม
ที่ผม อ๋ออะไรก็อยู่จุดอ่อนนะนี่
พอบ่ทอดอันทำนี่นั่นทอดอีกบ่
อ๋อ
ทอดอีกบ่น้ำถุงไม่ยุ่ยน่ะ
ไปเปิดบ่ได้จะมาหลายคน
ตำหุ่งคายเครื่องไว้แล้วกินก้อนรถ
มาเด้อมาเด้ อ
เอ้ยแม่ป้าเตอร์นะ
มาเด้อ
ทางลุงเพิ่นไปยามปลามันกินนี่ได้บ่
ได้ปลาซิวมาให้อันตู้นั่นแหละ
เออได้ปลาซิวติ
ไปเบิ่งบ่ละ
โอ้ยทางอันตู้แม่เนาะตู้แม่อยู่ต่างประเทศพี่น้องเพิ่นว่าโอ้ยอยากกินมก กระแนบเพิ่นว่าเนาะมกปลาซิวเนี่ยพี่น้องเลย ใส่ใบตองหอมหอมเพิ่นว่า เพิ่นก็บ่ได้มายามเนาะจังสิเฮ็ดชูเพิ่นกินมาก็ต้องช่วงหน้านี่แหละพี่น้องเนาะหน้าปูหน้าปลานี่แหละ จังได้กินแน่ มาเยี่ยมมายามก็ได้ พอได้กินอยู่ พอบ่ได้ใช้อันนั่นเด้เอาอันนี้กันพี่น้องเลย เอาตะแกรงกัน
ของข้างในอยู่ได้เจอได้ห้าก่อนเด้อ
เออ
ของข้างในอยู่ได้มันหอดเลย
เออเออเออเดี๋ยวเข้าไปได้เพิ่น อ่ะเรียบร้อยไปแล้วหม้อหนึ่งพี่น้องเนาะคอยทอดทีละหน่อยเพราะว่าน้ำมันมันบ่หลาย <laughs> ทอดอีกรอบสองพี่น้องเลยทอดเบิดเลยหลายคนกินเนาะ สองสามครัว น้องพัตเตอร์เพิ่นจะ มากินพี่บ่ปะแบ่งมาบ่
กันแล้ว
ไปต้องจอยได้สะ เอิ้นมากินพี่เด้อทอดเบิดเลยได้จากมากินนี่นะ
เออ
นั่นว่าที่ว่าสิทอดแต่แต่ซ้ำนี่วะเนาะ
หลายคน
ทางป้าว่าหลายคนกิน ทอดพอดีพี่น้องนะทอดแบบบ่นั่นลายปานใด
เมื่อละ มันไม่ได้แห้งไปได้หายปะบ่
บ่แห้งก็ยาก อ่ะกิน
จักยังบ่ชิมเลย
เป็นไงได้เข้มจาง
หายประตูสบายดี
ประตูมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็นอนอยู่เฮือนแม่น้องเชอผู้
บ่ได้บ่
เอาไว้เท่านี้ได้มันหมอยแล้ว ทางป้าเพิ่นก็แบ่งให้ประตูมากินน้ำแน่
อืม
เพิ่นบ่เอาตัวเป็นเพิ่นเอาตัวแห้ง <laughs>
เดี๋ยวเรามันตายไปเลย
อืมเพื่อมาฮอดบ้านเพิ่นยามมันตายเพิ่นว่าเนาะ ไปเอาข้าวไปกินก่อนรถ
ไม่ได้ลูกไม่ได้
อืม
ได้ตามให้กับเจ้าบาแบบ
น้ำมันเราหน่อย ได้ทอดทีละหน่อยเอาวะ
ว่าจะนั่นหรอ
เออว่าเท่านี้แหละ ปลากะบ่แห้งเนาะหากะมีแดดแน่มื้อนี้ เพราะว่าแดดจักสองสามมื้อก็สิแห้งอยู่ดอกพี่น้องเลย
เดือดเดียววะ
อืมปลาแดดเดียวติ
ไม่ดีแล้ว
อ่า
มีปลาเด็ดเดียวเพื่อนแล้วเห็นตามมันจริง
ตำมะคุงก่อยกี่ว่าเจ้าทอดอยู่เฮือนเจ้าผู้ใดนี่ จนตำมะคุงแล้วเด้อโอ้เขาว่าตำมะคุงก่อยคายเครื่องแล้วข่อยว่า
อ้าว ก็บอกอยู่ว่าเมียมันแล้วก่อยไปเห็นนั่นว่าน้องวันอันน้ำมันปลาเราก่อยเชียร์นะหายเตอร์ว่า
เออ
เต็มอยู่มันแห้งมันมีแดดเลย
ไปไปจมเข้าไปตะก่อนรถนะสิแล้วล่ะ
ไปยังคะ
เข้าไปในเฮือนป้าผู้ใดพี่น้องเนาะข้างนอกก็ยุ่งลายเปิดพัดลมอยู่ในพุ่นแหละ ไปจ้อยเข้าไปฮะ ทางว่าลาวเพิ่นก็ไปกินอยู่เฮือนแม่น้องเชอบ่เนาะที่เห็นเพิ่นขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นเหนือพุทธ อ่ะสิกินปะเพิ่นแล้วมื้อนี้ ทางว่าเพิ่นเพิ่นก็เมื่อบ้านพี่น้องไงเนาะ เมื่อ จากเพิ่นมีเรียกบ่จังแหละ เมื่อแล้วก็สิกลับมาอยู่ คือนี่ลูกไข่ขึ้นก็เลยโทรตามเพิ่นมาจากพลานพี่น้องเพิ่นก็มาฮอด ประมาณสามทุ่มนี่แหละเมื่อคืนนี่เนาะ พอแล้วบ่ ไม่ต้องทอดมันใหม่ลายมันสิคม ปึ๊บวางนี่กัน แดดอีกจักสองสามมื้อก็สิพอเกี่ยวข้าวก็ได้พี่น้องเลยแต่ว่าบ่อื่นนี่จักสิแนวใดเด้อเนาะหาก็เห็นแดดมื้อนี้ มื้ออื่นเฮ้อแดดอีกก็ สิได้เกี่ยวแหละข้าวทางเฮาก็ได้เนาะเพราะว่ามันเป็น แต่เกี่ยวบ่แหละพี่น้องมันพอเกี่ยวบ่แหละเนาะ มันเหลืองบ่แหละ งานทางลูกจอยเพิ่นไปเกาะไว้แล้วเนาะเมื่อใดมันแดดก็สิได้ เกี่ยวเลยเพิ่นน่ะ เรียบร้อยพี่น้องเลย โอ้จนค่ำจนมืด <laughs> ห้องมาเด้อ ลูกเต้าไผ่มันเด้อ เอาเข้ามาในเลยนะ ไป
มาเร็ว
อ่ะ
กินค่ะ
เอิดมาระบ่ลุงจอยนั่น
เด้อมาซื้อ
กินน้ำกันพี่อ่ะ
มือแม่น้องจุกกระดุยเด้อ
อ่ะ
นะขาก็มาให้
เลยวางไว้นี่เลยเด้อ
ได้ลูกเร็วเร็วเด้อ
ทานออกนะ
เจ็บบ่
อ่ะซิมซิมซิม
ให้มกว่าที่รู้นะ
มกปลาซิว ไอเตอร์ซิมกัน อ้าวเพิ่นอยากตั้งแต่เห็นข่อยตามผู้ไอ้นางจะเสียไปกินใช่ไหมมากินอยู่เฮือนข่อยว่า <laughs> พ่อหยอกเพิ่นนะ
ก่อนหมูเลย
ซิมก่อนหมู่เลยเพิ่นนะ แซ่บบ่ เป็นได้ไร
ทั้งลูกเขาเด็ดอาร์ตี้
เผ็ดบ่ เออเกี่ยวว่าสิบ่มีเด็กน้อยกินน้ำวะเนาะ มาพี่น้องเอ้ยมามากินข้าวกินน้ำกินข้าวแลงนำกันพี่น้องเอ้ย จังสิพาสาวน้อยเพิ่นเมื่อบัดนี้เนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนบัดนี้ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะมากินข้าวแลงนำกันเด้อมามาป้าลุงเอ้ยเนาะมากินข้าวแลงอยู่เฮือนป้ามื้อนี้
ดังมาพี่ลูกมาพี่มาป้า จำกับมันนั่งนี่ เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้
เด
อ
นั่งนะนั่งนะ
้อ
ได้เนาะ
อ่ะตั้งกล้องไว้ก่อน
เหนียวจุก
จุกเยี่ยวบ่ลูก
เหนียว
เมื่อถือส่งออกมาให้ซ้ำ งานก็ใส่เสื้อเอื้อยได้นั่นก็ได้
พ่อจะได้จุ
พอมาบ้าน
เออ
เพิ่นมาจากมีเรียกบ่ได้ใด
มา ตำหูแซ่บบ่
หัวมันเลย
สบายดีพี่น้องเนาะ
อันนี้
ยังลูก
ที่กิน
ระวัง
กิน
กินเลย
คาคอนะ
ยังอ่ะ
กินหัวปลาวะ
ไปได้ได้ตามมาคุ้มเผ็ดบ่
แซ่บ
ข้าวห่อนก็อยู่ข้าวห่อนเนาะอ้าวข้าวเย็นเฉย
แซ่บมากแซ่บแซ่บ
บ่กิน บ่กินข้าวห่อน
กินแต่ว่ายัง
น่าจะต่ำ
เลย
กินข้าวได้แต่นี่ยังห้อนคอรูอยู่
แม่
เป็นได้นะ
จะจำตามหู
แซ่บแซ่บ
แซ่บแห้ง
ข้าวปลาไม่เผ็ดเลย
ฮะ
อืมขอใช้ลูกเลย
อยากกินข้าวปลา
เพราะอัน
เนาะแม่ให้
ใส่
พ่อตามขายได้อยู่เอ้ย
พอจะไม่ค่ะอันคนเจอใส่หอยหนู
แม่นบ่
ใส่หอย
ใส่หอยน้ำแซ่บบ่
ใส่หอยน้ำแซ่บ
หัวมันอะไรจะอยากหัวบ่ เออ
หน้าแรงก่อนเด้อสิตามขายมันเป็นลูกค้าประจำให้เด้อ
เออว่าได้ได้
แมวขายตัวได้
อืม มาเป็นลูกมือแล้วแหละเนาะ
จับจะรู้รู้ลูกได้หรอลูกเอ้ยได้
ตายบ่
อ้าวหน่อยอยู่
เออได้ลูก
ตายกูไม่กิน
ละข้าว
แล้วช่วยได้ทำไป
กลัวเหม็นเนาะ
เจอ
ข้าว
เอาตอนนั้นไปตะกี้จะซักผ้าเนาะซักผ้าแล้วไปลิ้นป่ะ แต่ว่าเบิกหมอแล้วกะพูดเนี่ยป่ะ
บ่ได้บ่
เบิกยังไงนึกบ่อยู่ ป่า
หน่อยนี่ได้ติเป็นยัง
มันตาย มันเป็นยังไงเดี๋ยวชักชักอะไร
น้ำตุ๊กติ๊กเตอร์
ฮ้อนเนาะฮ้อนจังเนาะ
น้ำก็เปลี่ยนเลยลุงเราเปลี่ยนน้ำได้ไหมเปลี่ยน
ยังมาเด็ด
น้ำมันแบบว่า มันหลายตัวเลย
เสือเต้ย มาเลยเสือเต้ยเสือเองเสือ
ปลาเก่งหน่อยเนาะ
เปียก เด็กเอ้ยมาเลย นะคะเดี๋ยวเด้อเด้อ ข้าวเด้อ
บางบวนบ่ลูก ไม่ใช่เฉยๆ
น้องน้องชื่อมา
มาที
หมูนั่นหรือมักเป็นหัวอ่ะ อ่ะหมูอ้าย
แต่หัวปลา
อ้ายมักก้า
สร้างเป็น
แต่ให้ลูกเราเนาะ
เออมันก็ดีแล้วมันกินมันกินหาง
อามามีตามพวก
หัวหน่อยหัวใหญ่มัน
อ่ะหมอนี่ก็กินข้าวกัน อ่ะ ยืนโชว์ก้นนะ ยืนโชว์ก้นทำได้
ในการใส่
เป็นที่เดียวปัญหาก็มาแต่ได้ได้รับ ขายของ ห้างค้าน้อยเพิ่น เอาไปตั้งอยู่ มันเห็นมุมมันแจ้ง
นี่เลย
เห็นมุมมันแจ้งอ่ะ อ้าวหัวปลาอ้าว อ้าวจอยมันมากินหัวปลา
มันก็ถือได้สิ มาเจาะ
ไอ้เตอร์มากินตัวมัน
นะ
ไปมันได้อยู่
ปั่นกันด้วยสิ
ไม่
จ่อง
มันตุ๋ยเลยปะ
เอาจอบไปดูไปน่ะ
มา
ว่าว่า
ย่างมาเอาจอกไว้ลูกนะ
มาดูละ
อ้าว
นะนะ
จ้า
เดี๋ยวไปนั่งมา
จ้าเดี๋ยว
กินข้าวบ่สองคน
กินข้าวมาแล้วเอ้ยกิม เออก็บอกมาสู่กินแน่กินยัง
เอา
เอาแค่เอาไป
แต่กินมาแต่เฮือนน้องเชอเลย
ว้าหดไปเลย
อันที่ว่าสิอัน
กินกิน
มาหุง ย่ำมาหุงให้เพิ่นดอกว่ายันว่า
ตายตาย
เพิ่นกินมาแล้วเลยบ่ได้เฮ็ด
อืม
อันบ่ค่อยดอกว่ะ
เสียงเลยฮะ
เอาบ่เขาดู
บุ้งมาตู้มาให้พี่น้องมันหักเหรอ
โอ้มาฮัก
เนาะกำลังหนัก
จะมา
กำลังสีเริ่มแล้วนะ
ถ้าว่าอยู่ต้องให้ใหม่เด้อ
เอาไปเอาปลาแห้งไปพอดีเนี่ยปลาเดียว
เอาเห็นทักได้
ก็มีแต่หมูแดดเดียวดิ
อืมเอาปลาบ่ลูกบ่ลูก
มีปลาแดดเดียวเด้อแดดเดียวแล้วอื่นมันก็บ่ตกอ่ะ
อื่นกับสองแดดแล้วอื่นมาแดด
เร็วกัน
ปลาสองแดดบ่ล่ะ
ฮะปลาหน่อยอ่ะ
ยำอีกก็ปลาลงมา
หน่อยพอเพื่อว่าอยู่ที่จะชอบเก็ตทุกอย่างแล้วมันชอบแต่เนาะหมากินสบาย
จอเก็ตบอกไปถึง
เนาะเบิด
ตัวน้อยตัวใหญ่ดินางเสือเอามาแล้วเนาะ
บ้านนี่
จ้าจ้าจ้าเอาลูกอ่ะ เบิ่งกลางเด้อ เอาข้าวไปน้ำลูกอ่ะ เอาข้าวไปน้ำ
นี่เลย
บอกกินข้าวบอกกินน้ำ
เอ้าคุณย่าทำไมนะ
นมช่วงไหนเบิดเมื่อกับบ่เบิดอันนี้
กินเยอะมา
ยังบ่นั่นยังบ่เช้าคักคนนั้น
เอาออกนอกเออแล้วมา
เช้าคักแต่จะกินข้าวกินนมแน่
ล้างมือลูกล้างมือเนี่ยสบายถุง
ได้บ่
ไอกับไข้แน่แล้วเมื่อคืนนี้ไอไอเมื่อคืนนี้ รับเลยนอน ตื่นทุกสองนาที
ไม่ไข่คืนนี้
ตื่นทุกสองนาทีนะ กำลังสินอนเสื่อยไปน้ำเพิ่นนะกะเอาอีกแล้วแอะอีกแล้วจังหน่อยนะ
พอดีจีนอนแล้วกันลุกได้ไหมแจ้งเนี่ยลุกเถอะว้าย
ลูกยังว่าอยู่สบัดตื่นแต่เช้า
ครอบครัวนี่นะตื่นแต่เช้าเลยเราดูก่อน อ้าวเราเคยตื่นแล้ววะ
นี่จะปากเด้อ
เช้านี่ตื่นเจ็ดโมงเช้าหาก็ได้นอนนะนอนตื่น
นอนมวยค่ะแม่เจ้ามือค่ะลุกไปเด้อ
เพิ่นกำลังนอนหน่อยๆนึง
ถึงว่าเนี่ยฮะ
ตื่นมากอ่ะเห็นป้าเอาขายประตูออกไปหนึ่งเข้ากัน
ป้าไปชิตื่นว่าตื่นจ้าตื่น
ฝนตกเลยแต่ว่าแต่มันดึกนะ
แม่เติม
แม่ไปป้าแล้วก็ไม่ดูไว้ให้แม่เจ้าอยากจะไปว่ะ
แม่น่ะแม่
ไปถึงเดิกดื่นดิ
เอามันตื่นเลิกเนาะ
ไปไปจองแล้วป้าแล้วคุณไปดูไว้ให้เราเป็นยังเหมือนอ่ะ
ให้ไปแล้วจะรับหนีไปดิ
เราหาย
ป้าปิดประตูนี้แล้วบัดนี้
ยังคนไปลิ้นเหรอแล้วบิดป้าว่ะ
เมื่อนั้นสองทุ่มแล้วปิดประตูนอนค่ำมืดเลยเมื่อ
ป้าป้า
ใครประตูเขาแน่เพราะว่าป้าที่เขานอนเลย
มาก็มาแต่เช้า
ปิดเลย หมดกันแล้ว
เอาเถอะ
เจ้านี่อยากมาแต่ถ้าไม่ตื่น
เอาสองทุ่มเนาะ
ไปเรียนน้ำจิ้มกันเรื่องแบบว้ายเอ้ยยังไม่ตื่นว่ะ
สองทุ่มเนี่ยจะก้าวไปสองทุ่มแล้วแม่
อ่ะ
แปดโมงนี่มันนอนเราแปดโมงนี่มันนอน
ปิดประตูนะ
แม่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 
เลย
สองทุ่มแล้วแม่ปิดประตู
ถ้านั่นน่ะมั่ว แปดโมงเขายังมันนอนอยู่เลยเหรอ
น่ะแม่พาเมื่อได้ไหม
น้องมาไม่ได้
เออเขายังไม่อาบน้ำ
ลุงมาแล้วบ่เนาะ ไอ้ทีมมาแล้วลุงมาแล้วบ่แต่เฮือนไปเจอ
มาตื่นมาตื่นคน
เอ๊ะเอ๊ะอ่า
บ่ทันได้มีไผไปใต้ไพ่นะยัน
นอนเลยแปดโมงเลยได้แล้ว
ตื่นเช้า
มืดแล้ว
เอาก่อนนะ
จากหมู
เมื่อได้
สองทุ่มแม่ปิดประตูแล้วเข้าห้อง
ตามมือแล้วเอารถเขา
ตื่นแบบบ่อย
เออเห็นอะไร
มือไป
รีบแล้วแล้วนี่
เอาแล้ว
แล้วหนูเติมตื่น
เอาว่าข่าวห่อนมาให้น้องจอยเอาไหม
สี่โมงปะ
บ่
ตัวอะไรเอา
ยังมาก็ได้กินกับอย่างไรบ่ได้มีอย่างกิน บ่ได้กินหยัง
เออ
ปลาปลาไหนเนาะ
ปลาได้มาปี
บ่เอาบ่ข่าวห่อน ไปใช่มากินเรียบร้อยแล้วกินน้ำกัน จบกับว่าใช่ได้อันนี้นะ เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวแม่บ่ได้เอาส่งออกมาให้
ปลาแห้งทอดไปหรือเปล่า
ทอดทอดเบิดเลย
ตั้งแต่ปลา
ใช้จอกกินนี่ได้ปะ
คือแหละนั่นนะ
ใช่นะ
จอกไอ้ใต้กิน
ให้อ้ายจอกนะมา
นะ
กินจอกนะ
กินไหมลูกน้ำเนี่ยกินน้ำ
ไม่ฟ้า
ไอ้มือมันทอด
เอาไปกินแล้วนะ
ไม่นะ
มันเป็นยังหรอกไม่ไม่เอ้ย
ไม่
อยาก
นั่งสิกินเอ้ยนั่งจะจอก
แล้ว
อ้าวจอกกันค่ะ อย่าพานั่งเติมเมื่อก่อนไหมเนาะมาเปิดพื้นเปิดไฟก่อนพี่น้องเลยย่านมันมืดแล้วทางเพื่อนเพิ่นก็ได้
ทำแสงซอย
นี่ไฟเปิดทางลุงเพิ่นก็ไปกินข้าวอยู่เฮือนแม่น้องเชื่อ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แม่ แค่บ่หัวปลามันบ่กล้าบ่ปลาเค็ง
อ่ะหัวหน่อยลูกอย่าปล่อยหัวมันมัน
หัวตัวน้อย
มันหันมันที่เนาะหัวปลาเค็งเจ้า
อาบน้ำนะอาบน้ำนะ
แล้วก็เป็นยังไง
ใช้ลูกฟางเลยมาตัวนี้นะ
เอาว่ากับลุงอยู่เว้นนี่ว่าเขาก็ยำกินได้อยู่ไปจะไปยำกินเหมือนได้เห็นได้
อาบน้ำนะ หัวปลานี่ จะเป็นยังมันกับมันนะแม่ปลาเค็ง
แต่ว่ายัง
มันมากนะ
มันกินเพื่อ
ขนาดเราก้างนะคะเขา
เจ็บแล้วเจ็บ
แค่ด้วยตาเนาะกินได้อยู่
ตาเจ็บหัวมัน
งานโค้งแล้วบ่เนี่ย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะกินข้าวกินน้ำกันเรียบร้อยแล้ว
แซ่บอะไรเนาะ
ก็สิพาน้องอีเตอเพิ่นเมื่อก่อนไหมเนาะ กินข้าวกินน้ำซุ่มกันอยู่พี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยแต่เก่าก็เอามาสู่ลุง อ่าบ่าวลาวกินอยู่เฮือนเพื่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อมื้อนี้มา
เอาสิกับอย่างนี้กับไข่มันกับไข่บ่
เพิ่นบ่อยู่ก็เลยมานั่งกินซุ่มแซวกับป้า
มันหยำ
ทางป้าเตอเพิ่นก็มากินอยู่พี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
มันไข่
ตำบักหุ่งกับทอดปลามื้อนี้
หยำ
กลางแล้วป่าประกอบ
แซ่บๆทางเอื้อยก็ว่าแซ่บว่าซั่นตามขายได้เลยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย
เอ้า
เข้าไปสิ
เรื่องไหนนอกคุณลูกนอกนอก
ไปเชิญพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วเข้าไป
ไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ แล้วคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมากินข้าวกินน้ำซุมแซวกันอยู่ทางเฮือนป้าพี่น้องเอ้ย
เอาหุ้งมาที่ว่าสีนั่น
หืมน้ำไม่ได้
ที่ว่าใช้พัดแบบนั้น
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วสิได้พาน้องอีเตอเพิ่นเมื่อ
มาเถอะนะ
อ่ากินยาอาบน้ำนอนก่อนบัดนี้เนาะ เพิ่นก็ตื่นแต่เหิงนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เอาส่งขึ้นมา
อยากนอนแล้วไปเจ้าขุด ล่มเด้อลูก
จับเลย
อืม ไปไปไปสำหรับคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อโดย
ไปแล้วบายบายบาย
บาย
บาย
เป็น